Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับ อ่าฮะส่วนอีกคันหนึ่งซึ่ง บอกตรงนะครับว่าสุดเซอร์ไพรส์มากก็คือรุ่น Pro 4 NA ซึ่งเป็นรุ่นที่แต่ก่อนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรุ่นเล็ก นะครับเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องที่ไม่มีเทอร์โบบางคนเป็นรุ่นเล็กสุดเลยก็ว่าได้ นะครับ ตอนนี้ กลายเป็น Talk of the Town นะครับเพราะว่าเป็นเรียกว่าคันนี้เป็น รถที่ เร็วที่สุดในโลกนะครับรุ่นAll Motor นะครับเป็นเครื่อง NA 4 สูบที่เร็วที่สุดในโลกแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็คือเราไม่ได้อุปโลกนะครับมีการจัดอันดับ จากทางอเมริกาจริงนะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย นอกจากเราจะได้รู้เรื่องรถแล้วนะครับเรายังไปสัมภาษณ์สดนะครับคือ คนขับ ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นใครคือปอนเทคเบญจรงค์นะครับแล้วก็ ทาง ECU Shop ก็คือ อัด ECU Shop นะครับซึ่งมาแทนมูจูเนอร์นะครับซึ่งมูจูเนอร์ก็ติดภารกิจวันนี้นะครับและอีกคนหนึ่งคือเฮียอานะครับก็จะเป็น project manager นะครับจะมาเล่าถึงว่าคอนเซปต์ในการทำรถคันนี้แต่ละคันขึ้นมาเป็นอะไรยังไงแล้วก็เล่ากันเรื่องลึกไปเลยว่าจูนยังไงแล้วก็ขับยังไงถึงจะได้เวลานี้นะครับมีการเตรียมตัวยังไงซึ่งบอกตรงวันนี้ Exclusive จริงๆนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยครับสำหรับ ช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปพักชม เบรกโฆษณาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาฮะ
เมื่อหัวใจของการขับเคลื่อนคือพลังงาน MRX คือขุมพลังที่จะพาคุณทะยานเป็นที่หนึ่ง ไม่ว่าในสนามแข่งและท้องถนน MRX พลังสู่ชัยชนะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนนะครับคือ KCView และ MRX นะครับโอเค ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันครบหน้านะพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับผมปอนนะครับบอลเทคครับผม
เบญจรงค์ชมายกุลนะครับเราต้องคุ้นชื่อกันดีนะครับเพราะว่าลงซุปอัพเนี่ยก็มีมันเลยครึ่งเล่มนะฮะโอเคครับท่านต่อไปเลยครับ
ครับ ทิว ครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม ECU Shop ครับผม
โอเคครับก็เรียกว่ามากันครบทีมนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราถามก่อนครับเรื่องของโปรเจกต์ในการสร้างรถนะครับอาจจะให้เฮียอาเล่าให้ฟังหน่อยว่าในแต่ละคันนั้นมีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับทั้ง Super Dragster แล้วก็ Pro 4 NA
ครับก็คือหลักๆเลยในต้นเรื่องนะครับที่เราคิดจะสร้างรถทั้งสองคันขึ้นมาจริงๆก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่เราอยากจะใช้ ก็มันก็เสมือนการพิสูจน์ว่า ได้จริงๆแล้วก็เรื่องของ เรียกว่าเราก็รักที่จะทำรถแร็กนะครับแล้วก็มันจะมีโน้ตฮาวหลายๆอย่างที่เราอยากลองเพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยเราจะไปบอกให้อู่ต่างๆเนี่ยลองอย่างที่เราคิดไม่ได้ เรามีทฤษฎีบางอย่างที่เราต้องการที่จะทดสอบหรือพิสูจน์ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นเหตุให้เราต้องทำรถขึ้นมาทั้งสองคันนะครับก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องเหตุผลพวกนี้ครับผม
ก็คือ สิ่งที่เฮียบอกว่า นำเสนอมาเนี่ยคือต้องการจะให้เป็นรถของ ฝีมือคนไทยล้วนๆถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเป็นโน้ตฮาวที่เรา เหมือนกับศึกษาแล้วก็อยากพิสูจน์ด้วยตัวเราเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราทำไมต้องทำรถแข่งขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะ เหมือนกับ เราเนี่ยใช้งานได้จริงนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเรา คุณไม่เคยทำรถแล้วแบบอยู่ดีจะมาบอกว่าสินค้าเราดีมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เห็นก่อนว่าสินค้าเราใช้ได้นะรถเราวิ่งได้นะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการตอบทั้ง ให้กับ tuner หรือตอบให้กับลูกค้าที่ สนใจสินค้าเราว่าสินค้าเราใช้งานได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็พูดง่ายคือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ของหมดในพวกระบบต่างๆเนี่ยเป็นของ ECU Shop หมดเลย
แทบทั้งหมดครับอะไรที่เกี่ยวกับการ control เราเป็นคนผลิตขึ้นมาเอง
เราถามนิดนึงครับคอนเซปต์ของ Super เอา Super Dragster ก่อนละกัน นะครับคันนี้ ก็เป็น Super Dragster ก่อนนะครับคันนี้ เกิดขึ้นมายังไงครับผมให้เฮียเล่านิดนึง
ก็ปีที่แล้ว ก็เห็นหน้ายาววิ่งกันเยอะ
ครับ
ก็รู้สึก เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำรถประตูมาหลายคันแล้ว <coughs> อยากลองอ่ะมันเป็นความรู้สึกว่าเราอยากลองทำอยากที่จะรู้ว่า feel เวลาเราทำ dragster ขึ้นมาคันหนึ่งเนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เรามีเครื่องเรามีเกียร์เหลือเรามีอุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยเราเหลืออยู่แล้วเราก็เลยคิดว่า เราต่อคุยกับป๋าแดงนะครับอาจารย์ยศก็คุยกับป๋าแดงว่าเอ้ยเราต่อ frame dragster ขึ้นมาสักลำหนึ่งซึ่ง มันก็ไม่น่าจะใช้ budget อะไรเยอะละเพราะว่าอุปกรณ์หลักๆเนี่ยเรามีอยู่แล้วก็เลย คิดว่าเป็น dragster น่าจะลงตัวที่สุดครับ
ก็คือหลายคนจะคิดว่า Dragster แพงจริงๆแล้วไม่แพงเพราะว่าจริงๆชิ้นส่วนแทบก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ body ก็ไม่ต้องมี นะครับ แล้วทางป๋าแดงนะครับเป็นผู้คอมเมนต์ว่าไงครับว่าจะต้องตอนแบบไหนอะไรไงช่วงล่างเห็นว่าคันนี้ข้างล่าง ข้างหลังก็จะเป็นช่วงล่างมีช่วงล่างด้วยก็เป็น Softail
ใช่
ฮะ อันนี้คือทางป๋าแดงเขาวาง concept ไว้ว่าไงครับคันนี้
ก็ป๋าก็มองว่าทำให้มันเหมาะกับ track บ้านเรานะครับเพื่อให้ช่วงล่างเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดเพื่อให้การ control การออกตัวเนี่ยก็ ให้มันมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับก็เลยเป็นหลักที่ว่าป๋าแดง วางว่ามันควรจะมีช่วงล่างครับ
ก็คืออาจจะบ้านเราอาจจะมี bump นิดหน่อยก็คือให้ช่วงล่างมันสามารถ
นิดหน่อย
soft แรงได้โดยที่รถมันไม่กระดอนถูกไหมครับ พูดถึงตัวเครื่องนิดนึงฮะคันนี้ Dragster คันนี้มันใส่ในอะไรมีอุปกรณ์อะไรบ้างสัก แรงม้าอยู่ที่พันเท่าไหร่เห็นว่าพันกว่าเยอะอยู่ นะครับให้ tuner หน่อย
นะ
ให้อ่าน
ก็ รถคัน Super Dragster ของ ECU Shop ก็เครื่องยนต์ก็เป็นความจุ 3.4 ลิตรอะครับ ก็เป็นทางอาจารย์ยศนะครับ แล้วก็ทางทีมเชียงใหม่นะ Monster Factory เป็นคน Modify ทั้งหมดนะครับ ก็คือสั่งอุปกรณ์จากนอกมาแต่เรามา นั่งแก้ไขแล้วก็ Modify เข้าไปนะครับ ก็เป็นของทางส่วนของเชียงใหม่นะครับ ก็มีเครื่องยนต์เองจริงๆแล้วคือเครื่องตัวเนี้ยอยู่ใน ตัวไอ้กระบะ D-Max คันเก่า
อ๋อก็คือคันนี้เราย้อนไปนิดนึงก็คือรถเป็นรถที่
ครับ
ทาง ECU มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ครับ ก็คือเคยลงรุ่น Super Max ครับ
ครับ
ครับ ก็ย้ายมาก็คือต้นทุนเดิมมันโอเคอยู่แล้ว เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมาย ก็มี เพิ่มแค่เทอร์โบครับ
ครับเทอร์โบเป็นของอะไรเอ่ย
ที่ Precision นะครับ Pro Mod 88 รุ่นใหญ่ใช่ครับ
ก็คือรุ่นใหญ่สุดเลย แต่เท่าที่ดูก็ใหญ่จริง
ครับ ครับ แรงม้าก็อยู่ประมาณ 1,500 1,500 แรงม้า
1,500คือฉีดแล้วยังฉีดแล้ว
ครับ ไม่ฉีดครับรถคันนี้ไม่ฉีดครับ
ไม่ฉีดด้วย โอ้โห
ครับ แต่มีไดไอซ์ นะครับ
ครับ
ครับ
มีไดไอก็คือ คนที่ติดตามผลงานของ ECU เนี่ย
ครับ
จะรู้เลยว่าทาง ECU เนี่ยจะเรียกว่ารถวิทยาศาสตร์นะครับจะชอบใส่นู่นใส่นี่ไดไอซ์นี่จริงผมเห็นอาจารย์ยศใส่ตั้งนานมากแล้วนะ
ครับ ครับใช่ครับ
ก็เป็นน่าจะเป็น10 ปีนะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้ใน รถ Dragster คันนี้ก็คือใช้กล่องตัวใหม่ล่าสุดเลยของ ECU Shop ก็คือ Octane S8 Plus
ครับอ่ะคุณสมบัติเป็นยังไง
ครับผม ก็คือเป็นกล่อง นะครับไม่ต้องใช้กล่องหลักเลยแล้วก็ 8 สูบเลยตั้งแต่1ถึง8สูบได้เลยครับก็เป็นตัวใหม่ก็คือเราก็อยากทดสอบสินค้าเราให้ทุกคน หรือแฟนๆที่ติดตาม ECU Shop มานะฮะให้ดูประสิทธิภาพของกล่องของเรานะฮะกล่องคนไทยว่าสามารถวิ่งได้จริงใช้งานได้จริงครับผมแล้วก็เห็นเวลาจริงๆ ครับ
โอเคก็ตัวเครื่องแล้วไส้ในอะไรเป็นของอะไรพอ
ไส้ในอะครับก็มีข้อเหวี่ยงไททัน
จะบอกได้ไหม
camshaft อะไรพวกนี้ครับ camshaft ไททันมอเตอร์สปอร์ตพวกนี้ครับ แล้วก็ส่วนที่เหลืออันนี้ ต้อง คุยกับทางอาจารย์ยศ
ก็เป็นความลับก็อาจจะธรรมดาครับคือการทำรถแข่งคือการแข่งขันนะครับ
ครับ
สูตรหรือว่าของที่ใช้บางอย่างก็อาจจะไม่ถูกเปิดเผย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความลับของแต่ละเขาเรียกอะไรนะแต่ละสำนักเนาะ
ครับ
นะครับ โอเคครับแล้วก็คันนี้
<laughs>
วางแผนการวิ่งไว้ยังไง คัน Dragster เนี่ย
วางแผนการวิ่งยังไงบ้าง ก็ ตอนนี้ <laughs> ขอลองอีกสักทีหนึ่งนะฮะหมายถึงว่าเดี๋ยวเราลองปรับปรุงแก้ไขระบบต่างๆเรื่องเกียร์อะไรพวกนี้ฮะ
ครับ เนาะเรื่องเกียร์ที่ยังไม่ค่อยลงตัวเนาะ
เรื่อง ใช่ครับเรื่องปัญหาเกียร์6อะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้รอบชิงยังมีปัญหาเรื่องระบบเกียร์6เราแก้ไขไม่ทันจริง
อ่ะก็คือหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรอบชิงทำไมวิ่งไม่ได้
ครับ ครับผม
ครับเกิดปัญหาคือเกียร์6ไม่เข้าหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับเกียร์6ไม่เข้าด้วยแล้วก็พอรอบชิงเนี่ยเราเพิ่ม boost ขึ้นไปเป็น4บาร์
โอ้โห6
จากเดิมรอบ qualify boost อยู่ 2.8 บาร์
ครับไอ้ run ที่วิ่ง
ครับ
6.6 อะนะ
ใช่ครับ 6.6 boost อยู่แค่ 2.8 ครับผม
ครับ
ครับตอนนี้ก็ขยับเป็น4บาร์ แล้วคราวนี้ก็เลยเกิด ปัญหานิดหน่อยกับเรื่องระบบเกียร์นะครับ
ครับแต่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมเครื่อง
ครับผม
อ๋อครับผมก็มีกระแสนะครับว่าคนขับทำพัง ผมเปิดใจคนขับดีกว่าครับ
ครับ
คนขับครับ
ครับผม
เป็นไงครับ แต่ตอนนี้ในหัวมีแผนการขับว่าไงเอาก่อนวิ่งก่อนที่จะวิ่ง 6.6 อ่ะ
ก่อนที่จะวิ่ง 6.6 คัน Dragster คันนี้คือแตะพื้นครั้งแรกเลยที่สนามบางกอกแดกคือ run แรกเลยนะครับ
ครับ
7.7 ใช่ แล้วก็ พอวิ่งเข้าเส้นไปกลับมาที่ pit เราก็บอกให้ <coughs> แก้นู่นแก้นั่นแก้ที่เราต้องที่ผมอยากได้อะไรนั่นนิดหน่อยเพราะว่า
อ่า
track บ้านเรากับ แต่ละแบบว่าแต่ละสนามแต่ละที่มันบางทีมันไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็อยากให้มันลงตัวกับในสนามนั้นที่สุด
อ๋อ แล้วเราคิดว่าไงว่าแบบเราจะต้องปรับการขับของเรายังไงกับ track ที่มีลักษณะแบบเนี้ย
ปรับการขับยังไงหรอเออ ผมว่า มันอยู่ที่ช่วงรถละการขับผมว่าขับเหมือนกันทุกๆทุกๆรอบแหละ
อ๋อก็คือเราขับเหมือนกันคราวนี้คือว่าออกตัวถ้าฟรีเยอะไปเราก็ต้องลด
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็ต้องออกตัวถ้าเกิดมันสลิปเยอะไปเราก็ต้องลด misfire ลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอันนั้นคือเราต้องเป็นคนกดเอง
ใช่ครับ
ก็คือคนขับก็ไม่ใช่ว่าขับอย่างเดียวก็ต้องจูนเป็นด้วย
ก็ <laughs> จูนเป็นด้วยคือ ถ้าเกิดออกตัวแล้วมันสลิปไปเราก็ลด misfire แต่ถ้าเกิดออกตัวแล้วมันถึงกับเหี่ยวเกินไปเราก็ต้องเพิ่ม misfire นะครับอยู่ที่ผมหมุนเองแล้ว
อ๋อ อ๋อคือหน้าปัดมันก็จะมีปุ่มหมุนนะฮะจะหมุนเอาเท่าไหร่ก็หมุนได้อ๋อหมุนมันเลยเด็
ว่าอยากได้กี่พันรอบ ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ก็ <laughs> ก็เขาพยายามทำให้ห่างมือผมมากที่สุดเพื่อผมเขาไม่ให้ผมหมุน
อ๋อครับผมอ่ะแล้ว รันที่วิ่ง 6.6 เนี่ย จากความรู้สึกเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่ออกไปเนี่ย คิดว่า 6 แน่ไหม ตั้งแต่ชูตออกไปเลยเนี่ย
คือ ออกตัวไปผมยังไม่คิดว่าหกแต่คือเข้า
เออ
กลางเส้นเนี่ยผมรู้ว่ามันเร็วแน่ ก่อนเข้าเส้นผม เงยหน้าไปมองไอ้ไฟท้ายสนาม ดวงใหญ่ๆ
อืม
เห็นว่ามันหกแต่ไม่รู้ว่าหกเท่าไหร่แต่คือมั่นใจแน่ว่าหก
อืม
ใช่
เพราะว่าดูใน onboard เนี่ย
ใช่ครับ
มันพุ่งไปเร็วมากจนเรียกว่าแบบถนนเป็นเส้นเลยนะ
คือถ้าเป็นคนขับก็คือตามันฝ้าไปเลยมองเห็นเห็นเห็นครับแต่คือมันเบลอไป
คือมันเบลอไปเลย รูปเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนอะไรก็ว่าไป
<laughs> ครับผม
นะครับ ก็จริงๆแล้วเร็วมากพอได้ 6.6 เห็น 6 ปุ๊บใจตอนนั้นคิดอะไรเอาว่าดึงร่มก่อนละแน่
คือคิดว่าหกอยู่แล้วแต่คือพอวนกลับมาตรง ที่ตรวจสภาพเห็นว่า6.6นี่น้ำตาไหลเลยพี่
ๆครับ ครับน้ำตาไหลโอ้โห
ใช่
น้ำตาไหลนี่แบบคือ ได้แล้วกู
คือคือคือ
รอแล้วกู
ทุกคนอยากได้นะเลขหก
ครับ
ทั้งทีมงานที่สร้างรถมาแล้วก็รวมทั้งผมเองคนขับ ก็คือ ทุกคนก็อยากได้เลขหกกันคือตั้งเป้าหมายไว้เลขหกอะพี่
อ่าฮะแล้วก็พอได้เลข6ปุ๊บคราวนี้แน่นอนแล้วเริ่มกดมันอาจจะเป็นการกดดันตัวเองเนาะเพราะ
กดดันกดดันผมไม่กดดันคือผม
อ่า
มันเหมือนเป็นแรงผลักดันที่จะต้องให้ทำให้มันดีกว่านี้
คือในรอบชิงเราต้องวิ่งให้ดีกว่านี้
ใช่เพราะข้อผิดพลาดที่เราเห็นจากตอนวิ่ง 6.6 มันมีอีกหลายอย่างเลย
เช่น
ไม่บอกได้ไหม
ได้
<laughs> เดี๋ยวเราขอแก้ไขอีกนิดหน่อยผมว่าเวลามันจะดีกว่านี้
โอเค ก็เรียกว่าเป็นคนขับก็ต้องมีเป็น Data Log ด้วยคือ
ใช่ครับ
ต้องเป็นผู้ที่จดจำและบอกทีมงานจะต้องแก้ยังไง
ก็คือ อิเล็กทรอนิกส์เขาก็จะมาบอก Data Log ของในคอมพิวเตอร์แต่ผมก็จะบอก
ครับ
Data Log อีกทีโดย manual ที่เพราะผมรู้สึกได้อะไรของผมเอง
อันนี้สำคัญนะครับ เพราะนักแข่งที่ดีเนี่ยจะต้องสื่อสารกับทีมงานได้ว่าโอเคตรงนี้ดีแล้ว ตรงนี้แก้หน่อย
ใช่
ตรงนี้ยังมีออกการเสียการอยู่อาจจะแก้ยังไง ก็คือทีม mechanic ก็ต้องไปเป็นการบ้านแล้วก็ต้องไปแก้ต่อ
ใช่ ใช่
นะฮะ อ่ะแล้วในรอบชิงปุ๊บเราคิดว่าจะเอาเท่าไหร่ 6.6 ไปแล้วอ่ะ
ก็
รอบชิงมันต้องเกินกว่ามันต้องเร็วกว่านั้นอ่ะ
รอบชิงผมก็อยากให้เห็นเลข6อีกทีนึงแต่คือ มันเกิดอุบัติเหตุเรื่องปัญหาระบบเกียร์นิดหน่อย
ครับ ครับ
ก็ ไม่ได้เห็นเลขสวย
ก็ เรียกว่าต้องกลับไปแก้ไขใหม่
ๆใช่ครับ
นะฮะ แต่จริงๆแล้ว Dragster เนี่ยแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้ แต่มีเซอร์ไพรส์กว่าคือ Pro 4NA
ครับผม
ได้ทะลุเวลาตัวเองด้วยนะ แล้วก็แถมยังเป็น World Record ด้วย
ใช่ครับ
นะครับอ่ะกลับไปที่เฮียอีกครั้งหนึ่งครับ เล่าเรื่อง Pro 4NA คันนี้ให้ฟังหน่อย ก็คือเป็น Civic Space Frame
ครับ
นะฮะ
ก็เหมือนที่พูดไปตอนต้นนะครับก็คือคอนเซปต์เดียวกันคือเราอยากจะ เรื่องของโน้ตฮาวต่างๆอาจารย์ยศก็คุยกันกับทีมงานว่า เราอยากลองทำรถ NA ดู คือ ECU Shop จะสนิทกับเครื่องเทอร์โบมากจนเกินไป
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเป็น Evo เป็นดีเซลก็เทอร์โบอะไรก็เทอร์โบไปหมดเนี่ยเราก็เลยคิดว่า เฮ้ยเราอยากลองทำ NA อ่ะ NA มันมีเสน่ห์นะ Honda มันมีเสน่ห์ประกอบกับว่า เรามองว่า Honda เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ที่เขาใช้แล้วก็เขานิยม เราก็มองว่าการที่เราจะโปรโมทสินค้าเราเนี่ย เราก็ควรจะใช้เครื่องยนต์ที่มันเป็นสากลที่เขายอมรับกันแบบสากลทั่วไปนะครับเราก็เลยมองว่าเอ้ยเนี่ย Honda นี่คือลงตัวละอยากลองครับ
ก็คือเป็นเครื่องตระกูล K หรือ K Series
เป็น K Series ครับ
ว่าระเบิดระเบ้อกันทั่วโลก
ครับ
นะฮะ
ครับ
คันนี้ตอนแรกก็เป็น stock body อยู่ไปมาปุ๊บเป็น Space Frame เลย
ครับ
นะฮะก็คือได้เรื่องน้ำหนัก
ก็เรื่องของน้ำหนักเพราะว่าเราดูตามกติกาแล้วก็อ่ะกติกาก็ทำตามกติกานะครับแล้วก็ดูเรื่องของน้ำหนักที่มันจะช่วยเราได้เพราะว่า ปีแรกๆเนี่ยเรามาเนี่ยเราไล่ตั้งแต่มา10วิ9วินะครับเราไล่มาคันนี้มา3ปี 3-4 ปีละ จนมาลงตัวที่ปีนี้ก็คือตามเป้านะครับเพราะว่าเราก็เหมือนกับเป็นวิ ความเข้าใจกับระบบต่างๆที่เรา จะสามารถใส่เข้าไปได้ อะไร
ครับก็ พอเป็น Space Frame ว่าจริงๆ แล้วคันนี้ก็เคยลงใน XO ตอนนั้นก็เรียกว่าแบบใส่ข้อมูลกันเต็มๆเลยนะครับ
ครับ
อันนิดนึงครับ ปีนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างคันนี้
จริงๆหลักๆปีนี้เอาจริงๆคือเราแค่ทำให้เกียร์มันเข้าง่ายขึ้น เพราะทุกปีเราทะเลาะกับเกียร์ครับมีปัญหากับเกียร์เครื่องยนต์ไม่เป็นอะไรทุกอย่างดีหมดแต่ว่า
อืม
เกียร์มันเข้ายากพอมันเข้ายากปุ๊บมันทำให้
ครับ
ในแต่ละ run มันไม่เสถียร
โอเคก็ ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็เลย
เลยเป็นการบ้านให้เราต้องกลับไปปรับปรุงแล้วก็ได้ข้อมูลจากคนขับนะครับจากปอนว่าเอ้ยพี่อยากได้แบบนี้แบบนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะดีกว่าหลายๆอย่างเราก็ปรับเปลี่ยนครับ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ ถึง อัดมาก mechanic หน่อยครับคันนี้ เครื่องอะไร
Mechanic อะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็
ครับ
K Series นะครับก็
ครับ
เริ่มจากตอนรอบ qualify ก่อน ตอนนั้นก็อาจารย์ยศก็ใส่เป็นเครื่อง
ครับ
K27 ความจุคือ 2.7 ลิตรครับผม
ครับ
ครับผม แล้วก็มารอบชิงชนะเลิศเนี่ยเป็นเครื่อง 2.8 ครับผม
ครับ อืม
ครับ ส่วนอะไหล่ข้างในก็ เหมือนรถแข่งคันอื่น ก็คือพวกอะไหล่พวกก้านสูบข้อเหวี่ยง พวกนี้ก็ เป็นของBC ครับ
ครับ
BC ครับผม อ่าฮะลูกสูบ Arias อะไรพวกเนี้ยฮะ
ก็คือ
ก็ควบคุมด้วยกล่อง Octomax 4 Plus
ก็คือสำหรับ
ครับผม
เป็น standalone
Standalone เลยครับ Full Standalone ครับ ไม่
อ๋อ
ได้ใช้กล่องหลักครับผม แล้วก็มีกล่อง
ครับ
Motor Spark นะครับ แล้วก็ Pick and Hold
ครับ
ครับ
อ่ะอธิบายนิด Monster Spark
ของเพิ่มไฟจุดระเบิดครับ
หรือเขาเรียกว่า
ครับผมก็ให้สมมุติว่าถ้าเราใช้เชื้อเพลิงที่ พวกแอลกอฮอล์อะไรพวกเนี้ยฮะมันก็จุดได้สบายนะครับ กล่องตัวนี้มันช่วยเพิ่มไฟจุดระเบิดตรงนี้ได้ครับผม
ครับผมอ่ะฮะแล้วก็
ฮะ
ตอนนี้พวก คืออะไรนะฮะ
Pick and Hold ครับ
Pick and Hold
เป็นกล่องตัวไดหัวฉีดครับผม
ครับ ครับ
อ่าฮะครับเพราะคันนี้มันเป็นรถ8หัวฉีดนะครับ
อ๋อ
ครับผม8หัวฉีด
นะฮะ แล้วก็เห็นบอกมีระบบ traction
ครับตอนนี้ก็ เราก็เหลือเรื่องการ setting ระบบ traction อีกนิดหน่อยครับผมให้มันลงตัวกว่านี้เวลาน่าจะสวยกว่านี้อีกครับผม
ครับ อืม
ครับ
เพราะตอน เป็น World Record
ครับ World Record ครับ
ของอันนี้เป็นที่ของอเมริกาที่เขาจัดอันดับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ครับผม
เป็นเว็บไซต์
Drag Import New ครับผม
ก็คือจะเป็นการรวบรวมสถิติ
ครับผม อ้างอิงใช่ครับ
ของรถ drag ทั่วโลก
ครับครับ
นี่
รุ่นอมNA ขับหน้าครับ All Motor
NA ขับหน้าเป็น
ครับ
All Motor นี่คือเป็นก็ต้องมาขับ
ครับครับ
ขอให้เป็นขับหน้า
ครับผม
เพราะจริงๆขับหน้า NA ก็จะน่าจะมีแต่เฉพาะ4สูบนะ
ครับ
ฮะแล้วโอเคคันนี้เนี่ย จะมีการปรับปรุงอะไรบ้างในปีหน้า
โปรเจกต์ปีหน้าใช่ไหมครับ ก็อยากให้ คนติด ผู้ชมติดตามแล้วกัน ก็จะมีโปรเจกต์เรื่อง body ทาง Monza Shop นะครับ จะทำเป็นไดคาร์บอน ทั้งคันเลย เพื่อให้น้ำหนักลดลงมาใช่ครับ แล้วก็มีโปรเจกต์เรื่องเครื่องนิดหน่อยกับทาง MRX ครับผมก็ต้องรอชมกัน
ก็คือจะเป็นไส้ในไทยละตอนนี้
ครับ
ก็ลองดูนะครับแฟนใครเป็นแฟนๆ
ครับผม
MRX ก็ลองดูนะครับในเครื่อง K Series เพราะตอน
ครับ ครับ
เบนซินก็จะมีแต่เครื่อง L
ครับ
เป็นหลักเนาะ
ครับ
โอเคครับอ่ะมาถึงคนขับครับคันนี้ไม่พังแล้วคันนี้ผลงานดีนะครับใครๆก็ว่าปอนเทคก็นะ
ครับ ขับอะไรก็พัง
ครับขับอะไรก็พังโอ้โหนะครับจริงๆไม่พังครับจริงๆคือรถแข่งก็มันก็มีโอกาสพังแน่นอนครับเพราะเราเค้นสมรรถนะสูงสุดออกมานะครับโอกาสพังมีแน่นอนไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ ECU จ่ายเงินเดือนตามปกตินะ
อ๋อเขามีงบประมาณที่จะให้ผมใช้ได้อีกเยอะครับ
โอเค ครับผมอ้าวจัดไปเต็มที่อ่ะเล่าหน่อยครับจาก Dragster
ครับ
เทอร์โบแรงๆมาเป็น
ครับ
NA บางคนก็บอก NA ไม่มีอะไร แต่ผมมองว่ามันขับยากเพราะมันพลาดไม่ได้
ใช่
นะฮะแล้วปอนเทคมีวิธีการขับไงครับ เครื่อง NA เนี่ย
Honda เหรอ Honda คือ ไม่ต้องนึกเลยคือขึ้นไป มันเข้ามือเลยมันขับได้เลย
โอเคครับ ขึ้นมือคือเข้าไปขับ ว่าเป็นพรสวรรค์นะครับที่เรียกว่ามีประสบการณ์นะครับอ้าวขึ้นไปขับได้เลยจะขับยังไงนะครับเดี๋ยวพักเบรกโฆษณาสักครู่นะฮะเดี๋ยวมาชมกับ ปอนเทคกันต่อนะครับ
ครับ
โอเคครับก็หลังจากที่ชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วนะครับกลับมา เปิดใจคนขับนะครับที่บอกว่าขึ้นแล้วขับได้เนี่ยคือ รถคันนี้เซ็ตมาให้ขับง่ายหรือว่าไง
ก็คือ มันไม่ใช่ปีแรกของคันนี้มันเป็นปีที่สองแล้วครับคือ
อ๋อ ก็คือเรามีโอกาสหัดขับมาแล้วปีหนึ่ง
เรา ใช่ครับ
นะครับ
ปีหนึ่ง นี่ก็ปีที่แล้วก็ขับได้แค่ประมาณสักไม่เกิน5 run นะ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่ทั้งปีนะพี่
อ๋อปีแรกขับ5 รันแล้วปีนี้ขับกี่รันได้เวลานี้
ใช่ ปีนี้ขับประมาณ ไม่เกิน4 run ครับสี่ run เต็มที่รวมซ้อม run หนึ่ง
ก็บางคนอาจจะบอกว่าน้อยเพราะรถคันนี้จริงๆแล้วก็คือวิ่งหลักๆก็เป็น Souped Up
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าซ้อมปุ๊บแล้วมันเข้าที่ก็คือมันก็คือจบใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะวินาทีที่ คันนี้ออกไปปุ๊บ เก่งเวลาไม่ได้หัวเลยว่าเท่าไหร่
ก็ปีที่แล้วเราทำไว้ 9.1 ปีนี้ ตอนเวลา qualify เราทำไว้ตอน qualify 9.4 ครับ
9.4 ปุ๊บ
ใช่
อ่ะแล้วรอบชิงเราไปเอา 8.8 มาจากไหน
ก็คือมันมีปรับ traction ออกตัวนิดหน่อยแล้วก็ แก้พวกลมยางอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ช่วงล่างอะไรเงี้ย พวกทีม mechanic เขาจะแก้มา ที่ผมบอกไปแล้วเขาจะแก้มาตามที่ผมบอก
อาจจะออกไม่ได้ออกแล้วเต้นก็ปรับกันไป
ใช่ ก็แล้วเราก็ให้ทีมอิเล็กทรอนิกส์ของ ECU เขาปรับพวก traction ในกล่องอะไรอย่างเงี้ยของเขาออกมาเลย
คิดว่า traction มีส่วนช่วยเยอะไหมครับในการออกตัว
เยอะมากครับ เยอะมาก เยอะมากจริงๆ คนขับ คือมีหน้าที่เหยียบคันเร่ง traction เป็นคนสั่งงาน
ก็คือจริงๆแล้วคือ traction ก็คือพอล้อเริ่มสลิปปุ๊บมันอาจจะลดกำลังเครื่อง
ใช่ครับ
ด้วยวิธีใดก็ตาม
ใช่
ลดกำลังไฟหรืออะไรแล้วแต่
ใช่
พอมันหายฟรีปุ๊บมันก็ไปเหมือนเดิมซึ่งบางคนอาจจะบอกเอ๊ะมันกระตุกหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็เราก็ต้องทำให้มันเหมือนหนืดลงมาเหมือนกระตุกลงมานิดหน่อยนั่นคือ
จริง
traction ของมัน
แต่จริงๆแล้วกล่องเนี่ยสามารถทำเวลาเขาเรียกว่าไงนะประมวลผลได้ในหน่วยเป็น millisec นะ
ใช่ครับเร็วมาก
ก็คือแทบจะไม่รู้สึกเลย
ใช่
นะครับ พอออกไปปุ๊บวิ่งไปปุ๊บช่วงกลางปุ๊บเริ่มรู้ยัง8มา8มา
ไม่รู้พี่
ยังไม่รู้นะ
ไม่รู้จริง
ฮะทรงยังไม่รู้ใช่ไหม
ๆไม่รู้เลย
พอเข้าเส้นปุ๊บปึ้งเห็นนาฬิกาไหมไม่เห็นเพราะไม่เห็นเพราะรถมีหลังคา
ไม่เห็น ไม่ได้มองเลยเพราะสามประตูเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่น่ากลัวมาก
เล่าหน่อยบางคนบอก NA อุ้ยขี่ง่ายใครก็ขี่ได้
เพราะ การ balance รถเนี่ย ทุกอย่างมันอยู่หน้ารถหมด
ครับ
ข้างหลังนี่แทบไม่มีอะไรเลยพี่ น้ำหนักนี่คือเราใช้คนยกได้เลยนะล้อลอยเลย
ครับครับ
แล้วเวลาเข้าเส้นไปเนี่ย คือไม่ต้อง <laughs> กังวลอะไรเลยกังวลอย่างเดียวคือ ประคองรถให้อยู่
คือตอนจังหวะดึงร่ม
ร่มไม่ดึงครับพี่
ไม่ดึงด้วย
ไม่ดึง
ถ้าดึงจะน่ากลัวกว่าเดิม
ไม่มีเวลาดึงเลยพี่
ครับ
จับพวงมาลัยดีกว่า คือเข้าเส้นไปเนี่ย ล้อหลังมันยกเลย
คือท้ายมันเริ่มลอยแล้วมันเริ่มไกวแล้ว
ใช่ท้ายพอแค่เรายกคันเร่งเนี่ย ยางจากฟูอยู่มันจะหดตัว
ฮะ
พอหดตัวปุ๊บทีนี้ล้อหลังมันจะยกเลย
ก็คือปกติเร่งไปปุ๊บยางจะฟูน่าจะยก
ใช่ครับใช่ครับ
ปื๊ดพอยกเร่งปุ๊บ
ปุ๊บ
จะเหี่ยวลงปุ๊บน่าจะทิ่ม
เหี่ยวหน้าทิ่ม หน้าทิ่ม
ท้ายจะยก
ยกเลยครับ
คือจุดพีคมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหัวกันเลยพี่
นะครับ
นี่คือพีคเลย
ครับแล้วเรา control ไงครับเพราะว่าเบรกก็ต้องเบรก
ก็เบรกด้วยประคองพวงมาลัยด้วยพี่
ถ้าเทียบกับหน้ายาว
หน้ายาวขับง่ายพี่สามประตูขับยากกว่าเยอะ
นะมันตรงข้ามแล้วนะบางคนบอกอุ้ยสามประตูง่ายๆ NA คือโดยสรีระรถนะครับโดยความแรงก็เรื่องนึงแต่ว่าโดยสรีระรถเนี่ยเป็นอย่างนั้น
ใช่
ก็เบรกหลังก็รู้สึกว่าเป็นเบรกจักรยานด้วย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
เบรกเสือหมอบ ไอ้เสือภูเขาเห็นนะครับก็คือใช้เบรกดีมากก็ไม่ได้เดี๋ยวก็จะล็อกอีก
ใช่ครับ
นะครับก็ เซตให้วิ่งก็ง่ายระดับหนึ่งแล้วเซตให้อยู่ให้เบรกได้ก็ยากกว่าอีก
ยากกว่าอีกครับ
นะครับ อ่ะแล้วตอนนี้เป็นไงครับความรู้สึกหลังจากที่เรียกว่าได้ที่หนึ่งในรุ่นด้วยแล้วก็ได้ที่หนึ่ง World Record
ครับ ก็ มันเป็นความภาคภูมิใจของทีม ECU ทุกคนที่เขาตั้งความหวังไว้ ว่าอยากจะติด World Record
ครับ
แล้วเราก็ทำได้
ครับผม ก็เรียกว่านะครับวันนี้เราก็สัมภาษณ์กันพอของปากของคอนะครับรายละเอียดเบื้องลึกก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยส่วนรถของรถหน้ายาวเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะครับจะนำมาถ่ายลงใน XO Autosport นะครับถึงการเซ็ตรถถึงอะไรต่างๆเป็นข้อมูล เทคนิคเชิงลึกนะครับ ตอนนี้วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณเฮียอ้านะครับ ขอบคุณอัดครับขอบคุณปอนเทคนะครับที่ร่วมให้สัมภาษณ์กับเราวันนี้นะครับ
ครับครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากแล้วก็ขออภัยนะครับสำหรับอุปกรณ์สื่อสารที่อาจจะขัดข้องเล็กน้อยนะครับก็ติดตามชมกันครับหลังปีใหม่ครับเราเจอกันนะครับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.